รู้กันไหมว่า Batman มี robin มาแล้วกี่คน คนแรกดิกเกรสัน หนุ่มน้อยนักกายกรรมที่ชีวิตพลิกผัน เพราะพ่อแม่ถูกมาเฟียฆาตกรรมไปต่อหน้าต่อตา Batman เห็นแล้วก็สงสาร เพราะเขาก็เป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็กเหมือนกัน แต่แทนที่จะรับเลี้ยงเป็นลูกแบบปกติ เขากลับจับดิกมาเป็นคู่หู ให้ใส่ชุดรัดรูปสีแสบตา แถมยังไม่มีกางเกงอีก แล้วก็พากันไปซัดกับเหล่าร้ายฆาตกรโรคจิตกันแบบมันหยด แต่พอโตขึ้นดิกเริ่มรู้สึกว่าไม่แฟร์ทำไม Batman ได้ใส่ชุดดำสุดเท่ ส่วนเขาได้ใส่ชุดแดงเขียวเหมือนต้นคริสต์มาสเดินได้ พอสะสมความอัดอั้นมานาน สุดท้ายเขาก็ขอลาออก แล้วไปเป็นฮีโร่เต็มตัวในชื่อไนท์วิง คนที่ 2 เจสันทอดเด็กข้างถนนที่ชีวิตวนเวียนอยู่กับอาชญากรรม วันหนึ่ง Batman ไปเจอเข้าเลยเก็บมาเลี้ยง หวังจะให้เด็กคนนี้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก็เหมือนเดิมไม่ได้เลี้ยงเป็นลูก แต่จับมาเป็น robin อีกคนแทน แล้วจุดพีคก็มาถึงเมื่อเจสันโดน joker จับตัวไปซ้อมซะปางตาย ทีนี้ DC เลยให้แฟนๆโหวตกันว่าจะเอายังไงดี และเชื่อไหมครับ แฟนๆโหวตให้เจสันตายโหดร้ายมากพี่น้อง แต่ไม่ต้องห่วงเพราะต่อมาเขาก็กลับมาใหม่ ในฐานะแอนตี้ฮีโร่สุดเดือดเรดฮูดคนที่ 3 ทิมเดรกหลังจากที่เจสันลาโลกไปแล้ว Batman ก็เสียศูนย์ dark ขึ้นเครียดขึ้น ทิมเห็นแบบนั้นก็เลยอาสามาเป็น robin เพื่อเยียวยาหัวใจให้ Batman กลับมาเป็นปกติ คนที่ 4 สเตฟานีบราวน์นี่คือ robin หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ แต่ก็เป็นคนที่มีช่วงเวลาสั้นที่สุดเช่นกัน เพราะออกมาแค่ไม่กี่ตอนก็ตายซะแล้ว และสุดท้ายคนที่ 5 เดเมียนเวนลูกชายแท้ๆของ Batman กับทาเลียอัลกูที่เกิดจากการผสมเทียม สรุปแล้ว Batman ที่ได้ชื่อว่าเป็นฮีโร่ผู้รักสันโดษจริง ๆ แล้วก็มีพรรคพวกมากกว่าที่คิดนะครับ เพราะเขาเคยมี robin มาแล้วถึง 5 คนแน่รู้กันไหมว่าอัศวินแห่งรัตติกาล Batman เคยเจอกับเจ้าชายแห่งรัตติกาลแดคูล่าแล้วเกือบจะกลายเป็นแวมไพร์ด้วยนะแดคูล่าถูกปลุกขึ้นมาโดยบังเอิญจาก joker และเพนกวิน มันเริ่มแพร่เชื้อแวมไพร์ไปทั่วก็อตแฮม Batman เจอเข้ากับมันครั้งแรกก็ใช้กระเทียมเคลือบอาวุธสู้ แต่ช่วยอะไรไม่ได้เลย Batman เกือบจะกลายเป็นผีดิบซะแล้ว โชคดีที่พระอาทิตย์ขึ้นทันเวลาเลยรอดมาได้ ระหว่างการต่อสู้ Batman โดนกัดจนเกือบจะกลายเป็นแวมไพร์โชคดีที่เขามีเซรุ่มรักษาอาการ ไม่งั้นคงกลายเป็นลูกน้องแดคูล่าไปแล้ว แล้วพอเจอกันอีกครั้ง คราวนี้ Batman บอกให้อัลเฟรดฉีดเซรุ่มให้แดคูล่าไปเลย แต่ปรากฏว่าเชื้อชั่วของแดคูล่ามันแรงเกินไป เซรุ่มก็เอาไม่อยู่ Batman เลยใช้แผนสำรอง เอาเครื่องสร้างแสงอาทิตย์เทียมยิงใส่แดคูล่า และสุดท้ายก็บอกแดคูล่าว่า เมืองนี้มีบุรุษค้างคาวแค่เพียงหนึ่งเดียว และนั่นคือฉัน รู้กันไหมว่านักฆ่าสาวสุดสวยคิลเลอร์ฟรอสเคยมีโมเมนต์หวานๆกับ king shark ด้วยนะ ลูอิสลิงคอนหรือคิลเลอร์ฟรอสเปิดตัวด้วยความเยือกเย็นสมชื่อ เธอบุกปล้นธนาคารแล้วแช่แข็งทุกคนในนั้น จากนั้นก็หนีออกมาแต่ดันซวย รถหลบหนีทิ้งเธอไว้เฉยเลย ผลคือถูกจับและถูกบังคับเข้าร่วมทีม Suicide Squad แบบไม่ถามความสมัครใจ เธอตื่นขึ้นมาในห้องขังพิเศษ ยังไม่ทันจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร king shark ก็ทำท่าจะเขมือบเธอเป็นมื้อกลางวัน แน่นอนว่าฟรอสไม่ยอม เธอจัดการไอ้ฉลามบ้าพลังซะจนนิ่ง แล้วหลังจากโดนอแมนดาวอลเลอร์ brief ภารกิจเสร็จ เธอก็โดนวางยาอีกรอบ แล้วโดนโยนลงมาจากเครื่องบิน แถมร่มชูชีพดันเจ๊งอีกต่างหาก โชคดีที่ king shark มาช่วยรับเธอเอาไว้ ก่อนจะยกขบวนกันไปยังจุดพักของแก๊ง ตอนนี้เองที่อแมนดาติดต่อฟรอสแบบลับๆ แล้วมอบภารกิจให้ไปเก็บริดเลอร์คนเดียว ฟรอสถูกกัปตันบูมแมลงพาเข้าคุกผ่านห้องเก็บศพแบบเปลือยเปล่าในถุงซิปพอถึงที่บูมแมลงก็ตีหัวเธอแรงจนของขึ้น เธอเลยฟื้นขึ้นมาจัดการเจ้าหน้าที่แบบจบในดอกเดียว แล้วตามด้วยเข่ากลางเป้าใส่บูมแมลงเอาคืนอย่างสะใจ ในคุกเธอตามหาลิดเลอร์จนเจอ แต่พอรู้ว่าที่ลิดเลอร์ถูกสั่งเก็บเป็นเพราะเขาเป็นคนเดียวที่รู้วิธีปิดระเบิดนาโน ที่ฝังไว้ในหัวพวก Suicide Squad ฟรอสก็เลือกที่จะไม่ฆ่าเขา แต่เรื่องยังไม่จบ joker ดันแหกห้องขังปล่อยนักโทษทั้งหมดฟรอสเลยรีบหนีหัวซุกหัวซุน แต่แล้วก็โดนเบนโผล่มาจับรถเธอเหวี่ยงทิ้ง เห็นชัดๆว่านี่มันไม่ใช่วันของเธอ รู้กันไหมว่าลับหลัง joker Harley Quinn เคยแอบมีโมเมนต์สวีทหวานกับเดดช็อตด้วยนะ หลังจากเลิกกับ joker แบบเด็ดขาด ฮาร์ลีย์ก็ถูกส่งตัวไปอยู่บ้านพักสำหรับผู้หญิงที่เคยถูกทำร้าย แต่ไม่ทันไรก็เกิดเรื่องจนได้ เพราะดันไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ เรื่องดู cartoon ลูนี่ทูนเลยถูกจับอีกรอบ แต่คราวนี้แทนที่จะได้กลับคุก เธอกลับโดนอแมนดาวอลเลอร์รับตัวไปเข้าแก๊ง Suicide Squad ซะงั้น ฮาร์ลีย์กลายเป็นสมาชิกแบบจำใจ เพราะโดนฝังระเบิดไว้ที่คอ ถ้าคิดจะหนีก็บึ้มทันที งานของเธอคือพาทีมลุยคุกอาคัมเพื่อขโมยข้อมูลลับจากลิดเลอร์ แล้วฮาร์ลีย์ก็ปิ๊งรักครั้งใหม่กับเดดช็อต วันถัดมาฮาร์ลีย์ออกอาละวาดตามหาตุ๊กตาสุดรัก เลยโดน Batman จับส่งคุก แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นแผนให้เดดช็อตปลอมเป็นยาม แล้วลอบเข้าไปข้างในพร้อมกัน ระหว่างปฏิบัติการฮาร์ลีย์เจอ joker และมีดราม่าหนัก เธอพูดชัดว่าเลิกกันแล้วฉันมีคนใหม่แล้ว ก่อนจะยิงใส่ joker แม้จะไม่ทะลุกระจกก็ตาม แล้วก็เดินจากไป แล้วมันก็บังเอิญทำให้ joker หลุดออกมาได้ในภายหลัง เธอกับเพื่อนร่วมทีมบุกเข้าไปเอาอาวุธคืน รวมถึงค้อนสุดที่รักของเธอ แล้ว joker ก็โผล่มาพร้อมเปิดเผยว่าเขาซ่อนระเบิดถล่มเมืองไว้ในค้อนของฮาร์ลีย์แล้วทั้งคู่ก็วางแผนหลบหนีด้วยการปล่อยนักโทษออกมาสร้างความวุ่นวาย ก่อนจะแอบขึ้นฮอหนีไป แต่ก็เกิดศึกชุลมุนกลางอากาศ ก่อนที่ Batman จะเอาชนะเธอแล้วถอดชนวนระเบิดได้ ส่วน joker ก็หล่นหายไป แล้วฮาร์ลีย์ก็ถูกส่งกลับคุกอีกครั้ง รู้กันไหมว่า Harley Quinn เคยอ่อยเดดช็อตจน joker หึง ฟลอยด์ลอตันหรือเดดช็อตนักแม่นปืนขั้นเทพ พยายามแหกคุกสุดโหดโดยใช้แค่ปากกาแงะกุญแจมือ และเก็บผู้คุมสุดจัด แต่ดันโดนฉีดยาสลบกลางทาง เลยโดนส่งกลับไปให้อแมนดาวอลเลอร์เอาไปใช้งานในทีม Suicide Squad ในระหว่างปฏิบัติภารกิจเขาโดนฮาร์ลี่อ่อยหนัก แถมยังโดนกัปตันบูมแมลงหมั่นไส้จนเกือบโดนปามีดใส่หน้าในเกมปาเป้า แผนบุกคุกอาคัมมีอุปสรรคเพียบ Batman โผล่มาเจอ หลังจากซัดกันไปหนึ่งรอบเดดช็อตก็ค้นพบว่าวอลเลอร์หลอกใช้ทีมมาเก็บลิดเลอร์เพราะลิดเลอร์ดันรู้วิธีปิดระเบิดในคอทุกคน ทีมเลยเปลี่ยนแผน พาตัวเองไปโดนไฟฟ้าช็อตเพื่อปิดระบบระเบิด ไม่แนะนำให้ทำตามที่บ้านนะครับไคลแม็กมาถึงเมื่อเดดช็อตซัดกับ joker บนเฮลิคอปเตอร์กลางอากาศฮาร์ลี่ต้องหันมาขับเครื่องบินแบบงงๆ ส่วนเดดช็อตก็โดน joker อัดเละแต่ยังใจสู้จน joker ยอมรับว่านายนี่แหละตัวป่วนของจริงรองจาก Batman ก่อนเดดช็อตจะเหวี่ยง joker ทิ้งพร้อมเฮลิคอปเตอร์ตกลงไประเบิดตูมใหญ่สุดท้ายเดดช็อตพ้นโทษกลับไปหาลูกสาวอย่างอบอุ่น แต่ก่อนจะจบบริบูรณ์เขาก็ขอปิดบัญชีเก่ากับวอลเลอร์ด้วยการขึ้นลำสไนเปอร์เล็งเธอแบบนิ่งๆ ตัดจบพร้อมคำถามในหัวว่าจะยิงดีไหม Catwoman จากจอมโจรสาวสุดแซ่บสู่แอนตี้ฮีโร่สุดปัง เธอปล้นคนรวยเพื่อเอาเงินไปช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่งานปาร์ตี้หน้ากากสุดหรูณคฤหาสน์สุดไฮโซ ที่เต็มไปด้วยแขกที่แต่งตัวเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เซลีนาคลายปรากฏตัวในลุค Catwoman เวอร์ชันวินเทจเดินคู่มากับแบล็กมาสที่ยอมจ่ายค่าเข้าสมาคมวายร้ายเลไวอาธาน เป็นมรกตแคทอายให้หัวหน้าแก๊งชื่อเลดี้บาบาร่ามิเนอร์วาและแน่นอนว่าเซลีน่าไม่ได้มางานนี้เพื่อกินฟรี เธอแอบเปลี่ยนชุดปีนขึ้นหลังคาแฮกกล้องวงจรปิดแล้วก็ขโมยมรกตซะเลย แผนเกือบเนียน ถ้าไม่มีใครโยนแบตตะแลงใส่ฐานมรกตจนสัญญาณการขโมยดังลั่นปาร์ตี้ Catwoman เลยซิ่งหนีไล่ล่ากันมันหยดจนไปโดนแบทวูแมนดักหน้าด้วยมอเตอร์ไซค์นางแมวหักหลบกระทันหันจนรถคว่ำแล้วก็สลบจากนั้นเธอก็หายตัวไป แล้วอัญมณีก็หลุดไปอยู่ในมือศัตรู ต่อมาเซลีน่าตื่นขึ้นมาบนเครื่องบินถูกจับโดย Batwoman และทีมตำรวจสากลที่อยากได้ตัวเธอไปล้มแก๊งเลไวอาธานแลกกับการลบประวัติอาชญากรรมทั้งหมดงานนี้ Catwoman เลยจำใจต้องยอมรับภารกิจที่เซี่ยงไฮ้เซลีน่าแอบขโมยมือถือของ Batwoman โทรหาโฮลี่ฝากให้ดูแลเด็กๆในความดูแลของเธอ พร้อมสัญญาจะกลับไปพร้อมเงินเยอะๆ จากนั้นเธอก็โดดร่มลงหลังคาตึกเป้าหมายอย่างสวยงาม แต่ดันเจอศัตรูเก่าเชอชายมารออยู่ ก่อนจะมีอีกคนมาแจม นักฆ่าปีกค้างคาวจาก League of Shadow ชื่อนอตเฟอร์ลาตากลายเป็นศึกบู๊สุดชุลมุนซัดกันมันหยดแล้วทั้งหมดก็ตกลงไปกลางห้องประชุมวายร้ายพอดีเป๊ะเลยตีกันเละเทะมีทั้งปีศาจจากนรก ยักษ์เกราะอโพคาลิปสัตว์ประหลาดที่เกิดจากสารเคมี แต่ Catwoman กับ Batwoman ก็ยังฟาดได้หมด โดยเฉพาะโทไบแอสเวลที่โดนเธอเตะกลางจุดอ่อนทีเดียวสุด แล้วตำรวจสากลก็ได้มรกตคืน ตัวแสบทุกตัวโดนจับหมด ยกเว้นมิเนอร์ว่าที่หนีไปได้ ส่วนเซลีน่าก็ได้รับการยกเลิกทุกข้อกล่าวหา และได้อิสรภาพคืนในที่สุดที่ปารีส Catwoman นั่งชมวิวบนหอไอเฟล พร้อมสร้อยเพชรเส้นใหม่สุดปัง แต่ยังไม่ทันได้ชื่นชม ก็เจอมือสังหาร 52 คนมาเล่นหมาหมู่ใส่โชคดีที่ Batwoman มาช่วย แล้วทั้งคู่ก็แข่งกันว่าฟาดกันไปกี่ศพแล้ว แล้วบอสลับก็โผล่มา มิเนอร์ว่าแปลงร่างเป็นชีต้าไล่กัด Catwoman ที่ต้องวิ่งหนีแบบไม่แคร์ลุก และนำไปสู่การปะทะบนเครน แล้วจบลงด้วยการที่ชีต้าโดนฟาดตกใส่แท่งเหล็กตอนท้าย Catwoman ย้ำกับตำรวจสากลว่า เธอไม่ได้มาพัวพันกับเรื่องนี้เพราะแค่อยากขโมยมรกตแต่อยากช่วยเด็กๆ ที่โดนชีต้าจับไปค้ามนุษย์ และบอกลาอย่างนางเอกสวยๆ ก่อนจะเปิดเผยว่ามรกตกลับมาอยู่ในมือตัวเองเรียบร้อยแล้วจ้า ในตอนท้ายเซลีน่าลอยเรืออยู่กลางทะเล พร้อมมรกตในมือ เธอรับโทรศัพท์จากโฮลี่แล้วบอกว่ารอเดี๋ยวกำลังจะกลับก็อตแฮมแต่ขอแวะไปปล้นหอคอยลอนดอนก่อนนะจ๊ะ Catwoman หัวขโมยใจงาม นางแมวที่ใครๆก็จับไม่อยู่ รู้กันไหมว่า ถึงจะใส่หน้ากากโหดๆท่าทางดุๆแบบนี้ แต่ตัวจริงของ Batwoman น่ารักสุดๆ เธอมีชื่อจริงว่าเคทเคน เป็นญาติของบรูซเวน ใช่แล้วญาติของ Batman แต่หนุ่มๆที่แอบชอบเธอก็เตรียมผิดหวังได้เลย เพราะเธอไม่ได้ชอบผู้ชาย เธอเป็นสาย love หญิงล้วน มีครั้งหนึ่งที่แซ่บมาก Catwoman บุกมาอ่อยเธอแบบแนบชิดสนิทขั้นสุดจน Batwoman เขินหน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุกแต่เดี๋ยวก่อน Catwoman ก็แค่ทำให้อยากแล้วจากไป เพราะจุดประสงค์จริง ๆ คือ ขโมยโทรศัพท์ของ Batwoman ไม่ได้มาโจรกรรมหัวใจ แต่มาโจรกรรมจริงๆ สรุปเลย สวยเก่งดุและยังเขินเป็น Batwoman ไม่ได้มีดีแค่เตะต่อย แต่ยังมีมุมมุ้งมิ้งให้แฟนๆ ใจละลายอีกเพียบ รู้กันไหมว่าก่อนจะมาเป็นเจ้าชายแห่งอาชญากรรม joker เคยเป็นใครและทำอาชีพอะไรมาก่อน นี่คืออดีตของ joker เดิมทีเขาเป็นวิศวกรที่ลาออกจากงาน เพื่อไปเอาดีด้านการเป็นนักเดี่ยวไมโครโฟน ซึ่งก็แป๊กสนิท ตอนนั้นภรรยาของเขากำลังตั้งท้อง เขาจึงจำใจรับงาน พาโจร2คนลักลอบเข้าบริษัทเก่า โดยต้องใส่ชุด Red Hood เพื่อให้ดูเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊ง แต่ก่อนปฏิบัติการ เขากลับได้รับข่าวร้ายสุดพีคภรรยาและลูกในท้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในบ้าน แต่พอจะถอนตัวก็ถูกบังคับให้ไปต่ออยู่ดี สุดท้ายเรื่องก็เละตุ้มเป๊ะ เมื่อมีการยิงกันในโรงงาน โจรถูกยิงตาย เขาโดน Batman ไล่ตาม แล้วก็ตกลงไปในบ่อเคมีแบบไม่ตั้งใจ ผลที่ได้ผิวขาวซีดปากแดงแจ๋แต่ผมเขียวจี๊ดกลายเป็นลุค signature ของ joker ไปในพริบตา และเหตุการณ์นั้นบวกกับความเศร้าจากการสูญเสียทุกอย่าง ก็ทำให้เขากลายเป็นบ้าอย่างสมบูรณ์ แล้วกลายเป็น joker แบบทุกวันนี้ กลับมาปัจจุบัน joker หนีออกจากคุกและบุกไปยิงบาบาร่าต่อหน้าผู้บัญชาการตำรวจกอร์ดอน จากนั้นก็จับพ่อของเธอไปทรมานในสวนสนุกสุดสยอง พร้อมโชว์ภาพถ่ายบาบาร่าหลังโดนยิงเพื่อบั่นทอนจิตใจ เขาหวังจะทำให้กอร์ดอนเสียสติในแค่วันเดียว เพื่อพิสูจน์ว่าใครๆก็เป็นบ้าได้ แค่โดนวันเลวร้ายสักวัน แต่แผนดัน fail กอร์ดอนยังมีสติอยู่ครบ Batman ตามไปช่วย และไล่ล่า joker จนถึงในบ้านผีสิง joker พยายามเกลี้ยกล่อมว่าโลกนี้มันบ้าพอๆกับตัวเขา แต่ Batman ไม่เล่นด้วย สุดท้าย Batman จับตัวเขาได้ แล้วเสนอจะช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจให้ joker คิดอยู่แป๊บก่อนจะบอกว่าสายไปแล้วเพื่อน แล้วเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับคนบ้าให้ฟัง ปรากฏว่า Batman หัวเราะกับมุกของเขาด้วย แล้วทั้งสองก็หัวเราะไปพร้อมกัน ก่อนภาพจะตัดมืด ให้เราสงสัยกันว่า Batman ฆ่า joker หรือไม่ รู้กันไหมว่า joker วายร้ายคู่ปรับตลอดกาลของ Batman มีที่มายังไง ดีไซน์ของเขามาจากตัวละครชื่อกวินเพลนที่รับบทโดยคอนลาดไว้จากหนังเงียบ The Man Who Laughs หรือชายผู้หัวเราะ ชายผู้มีรอยยิ้มติดแน่นบนใบหน้าตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะเขาอารมณ์ดี แต่เพราะถูกลงโทษโดยการเฉือนปากให้ยิ้มถาวรตั้งแต่เด็กทำให้เขากลายเป็นตัวตลกในคณะละครเร่ถึงหน้าจะดูเหมือนยิ้มตลอด แต่จริง ๆ แล้วชีวิตเขาเศร้าสุดๆ แล้วรอยยิ้มที่ไม่มีวันหุบของเขาก็ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ joker และที่ตลกคือตอนแรก joker ถูกบ๊อบเคนเขียนให้เป็นตัวร้ายโผล่มาตอนเดียวแล้วตายเลย แต่บิลฟิงเกอร์หนึ่งในทีมงาน เห็นแววว่าตัวละครนี้มีของเลยเปลี่ยนบทให้รอดชีวิต แล้วนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของวายร้าย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล Batman รู้กันไหมว่าก่อนที่ Batman จะมาโหดเข้มขนาดนี้ เขาเคยติงต้องสุดๆมาก่อน นอกจากจะเคยเต้นรั่วๆแล้ว ยังเคยไปแข่งเซิร์ฟสุดฮากับ joker อีกด้วย ทั้งคู่ใส่กางเกงว่ายน้ำทับ costume ประจำตัว ดูแล้วตลกสุดๆ ตอนแข่งกันก็ไม่ธรรมดา พอเริ่มแข่งฉลามก็โผล่มา แต่ Batman ไม่ตกใจเลย เขาใช้สเปรย์กันฉลามค้างคาว แค่ฉีด 2-3 ปืดก็เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวฉลามอีกต่อไป สุดท้าย Batman ชนะไปด้วยคะแนน 50-1 Batman ได้ 50 คะแนนจากการไล่ฉลามไปได้ ส่วน joker ได้คะแนนเดียวจากการแต่งตัวสีสันสดใส แล้วอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง แต่บอกเลยน้องตัวประกอบคนนี้แจ่มมาก